การ safety นะคะถ้าล่องระยะ ถ้าน้ำขนาดนี้นะคะจุดอันตรายอย่างเช่นบนแก่งกืดนะคะมันจะมีตรง มหินหลวงเนาะก้อนหินใหญ่นะคะตรงนั้นก็จะเกิดน้ำวนได้ง่ายปกติแล้วจะยกข้าม ถ้าแค่สีเหลืองนี่ปกติก็จะคนที่เขาล่องเขาจะยกข้าม ยกเว้นคนที่เขามี safety คายัก ก็อย่างสถานประกอบการโดยเฉพาะที่ล่องแก่งระยะไกลนะคะอย่างหลายๆแห่งก็จะมีคายัก safety สองลำหัวปิดหัวท้ายพวกเนี้ยก็คือ ก็คือยังก็ยังยังไม่ปลอดภัยเท่าที่ควรนะคะเพราะว่ามันมันเกิดเหตุระหว่างทางน้ำได้มีการ safety ด้วยเรือคายักแล้วก็อุปกรณ์ในการกู้ชีพก็มีการเอ่ออย่างปัจจุบันของอบต.กื้ดช้างก็ใช้การตรวจของใบอนุญาตตามพระราชบัญญัติสาธารณสุขเรื่องของกิจการที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพก็คือจะตรวจอุปกรณ์ให้เขาว่า ในสถานประกอบการที่เป็น ล่องแก่งเนี่ยค่ะมีหมวกมีเสื้อชูชีพที่เหมาะสมไหมรองรับน้ำหนักได้ไหมเนี่ยค่ะที่คุณภาพดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีมีการ เอ่อเขาเรียกว่าทำความเข้าใจชี้แจงให้นักท่องเที่ยวในหลากหลายภาษาครบถ้วนไหมมีป้ายแจ้งเตือนในสถานประกอบการไหมอันนี้ก็จะอยู่ในตัวที่พรบ สาธารณสุขที่เข้าไปตรวจกับของที่กื้ดช้างก็จะมีตรวจร่วมกับ สำนักงานมัคคุเทศก์และนำเที่ยวนะคะจะสุ่มตรวจเป็นบางบางแห่งอย่างเช่นจุด ล่องแก่งบางจุดที่ที่เขาขอมาตรวจ สามสี่ แห่งปีที่ผ่านมาก็จะมีของ คำปันราฟติ้งนะคะที่ได้ตรวจแล้วก็แก่งกื้อริเวอร์ไซด์อะไรเงี้ยค่ะก็ลงมาตรวจดูพวกนี้ค่ะร่วมกันว่ามีการแจ้งเตือนไหมมีการทำประกันสำหรับนักท่องเที่ยวไหมนะคะอุปกรณ์ถูกต้องครบถ้วนไหมใบอนุญาตมีครบไหมอะไรเงี้ยค่ะ นี่ก็เป็นตัวของเรื่องของกิจกรรมการท่องเที่ยวที่อีกอันหนึ่งที่ต้องเอ่อให้ความสำคัญก็คือ โปรแกรม trekking เดินเข้าไปเที่ยวในน้ำตกลำห้วยอะไรพวกนี้เหมือนกันถ้าขึ้นธงเหลือง ก็ ควรควรที่จะ เอ่อเฝ้าระวังละถ้าขึ้นธงแดงนี่คือห้ามเข้าเพราะว่าน้ำน้ำน้ำลำห้วยมันหลากหลากได้ง่ายนะคะหลากได้ง่ายแล้วก็เวลาเราอบรมให้ผู้ประกอบการเราก็จะมีการบอกสอนสำหรับไกด์ที่นำขึ้นไปด้วยทวนกันเรียกว่าทวนดีกว่าทวนกันว่าถ้าระดับถ้าสีน้ำเปลี่ยนน้ำห้วยนี่เขาจะไม่เหมือนน้ำน้ำน้ำแม่แตงเนาะมันจะใสถึงแม้ฝนตกก็จะใสแต่ว่าถ้าแดงขึ้นมาแสดงว่าอันนั้นมีปัญหามวลน้ำด้านบนละอาจอาจจะหลากมาละคือก็ต้องเอาหาพานักท่องเที่ยวขึ้นหลบตรงจุดที่ปลอดภัยตรงไหนเป็นจุดปลอดภัยเรื่องของการทำฐานข้อมูลจุดพักจุดปลอดภัยอะไรเงี้ยค่ะก็ก็ต้องมีฐานข้อมูลเนี่ยส่วนนี้ก็อบต.ก็ทำเข้าไปอยู่ในเรื่องของจุดเสี่ยงแล้วก็แผนที่แผนเผชิญเหตุที่เราเตรียมความพร้อมไว้ค่ะ